เคยสังเกตไหม บางคนไม่พูดเยอะแต่โตเงียบๆแบบน่ากลัว ในขณะที่บางคนเสียงดังทุกวัน แต่ชีวิตไม่ไปไหน วันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนฉลาดถึงเงียบ และทำไมคนที่พูดเสียงดังถึงมักไปไม่ไกล เสียงดังไม่ได้แปลว่าแน่ หลายครั้งมันคือเสียงของความไม่มั่นใจ คนที่ชอบโม้มักต้องการการยอมรับจากภายนอก เขาพูดมาก เพราะต้องการให้คนอื่นเชื่อก่อน ทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เริ่ม คนที่พูดถึงเป้าหมายบ่อยๆ มักล้มเหลวในการทำจริง เพราะสมองเข้าใจผิดว่า แค่พูดก็เหมือนได้ลงมือไปแล้ว เหมือนเป็นการปลอบใจตัวเอง ให้รู้สึกว่าชีวิตกำลังก้าวหน้า ทั้งที่ย่ำอยู่กับที่ คนฉลาดไม่จำเป็นต้องตะโกน เพราะผลลัพธ์จะพูดแทน วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยบอกว่าเขาจะลงทุนอะไร แต่พอเปิดพอร์ตทั้งโลกจับตา เคียนูรีฟไม่เคยพูดเรื่องการบริจาค แต่บริจาคมากกว่านักแสดงคนไหนๆ แบบเงียบๆ โดยไม่มีโพสต์ ไม่มีคำอวด เพราะคนฉลาดรู้ว่ายิ่งเงียบ ยิ่งมีพลัง ยิ่งเงียบ ยิ่งเงียบ ยิ่งยากจะถูกจับทาง และยิ่งเงียบ ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว การพูดก่อนทำคือการเอาตัวเองไปอยู่ในกรงของความคาดหวัง ทุกคำพูดกลายเป็นแรงกดดัน ทุกโพสต์กลายเป็นสายตาที่จ้องจับผิด คนที่ประกาศเป้าหมายต่อสาธารณะมีแนวโน้มล้มเหลวมากกว่า เพราะหมดแรงไปกับการรักษาภาพแทนที่จะโฟกัสไปที่การลงมือจริง ความเงียบคือพลังที่อัดแน่นไม่ต้องอวด แต่พร้อมปะทุ ทำไมความเงียบคืออาวุธลับ ความเงียบคือพลังที่อัดแน่น ไม่ต้องอวด ไม่ต้องปะทุ เหมือนน้ำที่ไหลลึก ไม่กระเพื่อม แต่ทรงพลัง คนฉลาดไม่อวดกระบวนการ แต่ปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูด แนวคิดจากหนังสือ Atomic Habits พูดไว้ดีมาก อย่าบอกว่าฉันจะเป็นนักเขียน แค่เขียนทุกวัน แล้วคนจะเรียกคุณว่านักเขียนเอง เสียงเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือความตั้งใจที่แน่วแน่ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร เพราะเสือไม่คำรามตอนล่าเหยื่อ แต่มันแม่นยำและน่าเกรงขามเสมอ อย่ากลัวความเงียบ แต่จงใช้มันเป็นสนามฝึก เพื่อรอวันที่คุณพร้อมโชว์ของจริง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะความสำเร็จมันเสียงดังในตัวของมันเอง ความเงียบคือทักษะของคนที่มั่นใจจริง คนที่เงียบมักเป็นคนที่รู้ตัวเองดี ไม่ต้องรีบพูด เพราะเขาโฟกัสที่ความจริงมากกว่าความรู้สึกของคนอื่น ความเงียบแบบมั่นใจไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการกล้ารอจนกว่าจะถึงเวลาอันควร กล้าทำก่อนแล้วค่อยให้โลกเห็น คุณสังเกตไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนไม่ได้เป็นนักพูดเก่ง แต่พวกเขาฟังเก่ง และเลือกพูดเท่าที่จำเป็น ตัวอย่างจากโลกธุรกิจ ลองดูเจฟ เบโซส ตอนเริ่ม Amazon เขาไม่ได้โพสต์ทุกวันว่าเขาจะเปลี่ยนโลก แต่เขาทำงานในห้องเล็กๆ บนโต๊ะไม้เก่าๆ อยู่กับการพัฒนาเว็บไซต์ ไม่พูดว่าจะเป็นยักษ์ใหญ่ จนวันที่ Amazon ส่งของได้ทุกมุมโลก เขาก็แค่ยิ้ม หรืออีลอน มัสก์ แม้จะพูดเยอะในบางเรื่อง แต่เวลาทำจริง เขาพุ่งลงโรงงาน ลง detail สร้างจากศูนย์ หลายโปรเจกต์ ไม่เคยประกาศก่อนด้วยซ้ำ จนกระทั่งเสร็จแล้ว คนทั้งโลกถึงรู้ บางทีเราก็พูดมาก เพราะกลัวคนอื่นจะไม่เห็นคุณค่า กลัวจะถูกมองข้าม กลัวว่าจะไม่มีใครรู้ว่ากำลังพยายาม แต่ความจริงคือ ยิ่งพูดมาก ยิ่งเสียพลังงาน บางเรื่องควรให้เวลาเป็นคนอธิบาย มากกว่าคำพูดของเรา คำถามคือ คุณใช้พลังไปกับการอธิบาย หรือใช้พลังไปกับการลงมือกันแน่ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ อย่าให้เสียงของคุณดังกว่าการกระทำ คนที่ประสบความสำเร็จมักเดินเงียบๆในป่า แล้วจู่ๆก็กลับมาพร้อมถ้วยรางวัล คุณอยากเป็นคนที่โลกจดจำจากเสียง หรือจากผลงาน เลือกได้เลย แล้วลงมือเงียบๆในวันนี้ พูดน้อย ทำเยอะ เป็น skill ที่ต้องฝึก การเงียบไม่ได้แปลว่าขี้อาย แต่คือการฝึกยับยั้งชั่งใจแบบที่คนเก่งทำได้ คุณรู้ไหม สมองของเราอ่ะชอบความรู้สึกดีทันที เวลาเราโพสต์ว่าเราจะลดน้ำหนัก เปิดธุรกิจ เขียนหนังสือ คนมากดไลค์ เท่ากับสมองปล่อยโดพามีน รู้สึกดีทันที ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย นั่นแหละคือกับดัก ถ้าคุณอยากเก่งจริง ต้องฝึกไม่ต้องรีบพูด ให้รางวัลตัวเองด้วยการลงมือ ไม่ใช่แค่การเล่าให้โลกรู้ ความเงียบของบางคนเท่ากับอันตรายแบบนุ่มลึก มีคนบางคนที่คุณอาจมองข้าม เขานั่งฟังประชุมไม่พูดอะไร เขาไม่โพสต์อะไรเลยหลายเดือน เขาดูธรรมดา จนคุณลืมไปเลยว่าเขาอยู่ในเกมเดียวกับคุณ แต่พอวันหนึ่ง เขาปล่อยผลงานออกมา เขาปล่อยแบรนด์ใหม่ออกมา เขาปล่อยชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมออกมา คุณจะอึ้ง เพราะคุณไม่เห็นเสียง แต่คุณเห็นพลัง นั่นแหละคือพลังของคนที่นิ่งนานแต่หนักแน่น ถ้าคุณเงียบตอนนี้ คนจะพูดถึงคุณทีหลัง คนฉลาดหลายคนเลือกจะไม่พูดตอนยังไม่เสร็จ เพราะเขาไม่ได้ต้องการคำชมระหว่างทาง เขาต้องการให้ผลงานเป็นคำชมตอนถึงเป้าหมาย ถ้าคุณกำลังสร้างอะไรอยู่ เงียบได้แปลว่าคุณคุมเกมได้ และเชื่อเถอะ ถ้าผลงานมันดีพอ คุณไม่ต้องวิ่งบอกใครเลย แต่คนจะพูดถึงคุณเอง เพราะเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงของความสำเร็จ เงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการเก็บพลังเพื่อปล่อยทีเดียวให้โลกจำ จำไว้นะ คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง มักไม่ใช่คนที่รู้เยอะที่สุด แล้วคุณล่ะ จะเลือกเป็นเสียงในห้อง หรือเป็นผลลัพธ์ที่คนทั้งห้องต้องยอมรับ คนที่พูดน้อยมักโฟกัสที่ของจริง คนที่พูดเยอะมักใช้พลังไปกับคำ แต่คนที่โฟกัสของจริง แต่คนที่โฟกัสของจริงจะใช้พลังไปกับการทำ คุณเคยเห็นคนที่โพสต์ตลอดว่ากำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ จะไปเรียนรู้นั่นนี่ แต่ผ่านไปหกเดือนยังอยู่ที่เดิมไหม ในขณะที่บางคนหายไปจากโซเชียลหกเดือน กลับมาอีกที เปิดตัวธุรกิจ เปิดแบรนด์ เปิดชีวิตใหม่ เพราะของจริงไม่ต้องอวด แค่ทำให้สุด แล้วปล่อยให้โลกตะลึง คนเงียบไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้ จงอย่าประเมินค่าคนที่เงียบต่ำเกินไป ในห้องประชุมคนที่ฟังเงียบๆ มักคิดลึกกว่าคนที่พูดทุกประโยค ในสนามธุรกิจคนที่ไม่โพสต์อะไร อาจเป็นคนที่ยอดขายพุ่งกว่าทุกคนในกลุ่ม ในชีวิตจริง คนที่ไม่กล้าแสดงออก อาจเป็นคนที่วางหมากซ้อนไว้เรียบร้อยแล้ว และกำลังรอจังหวะเดียว และกำลังรอจังหวะเดียว เพื่อเช็คบิล ถ้าคุณเลือกจะเงียบ คุณได้เปรียบกว่าที่คิด การไม่พูดมากช่วยให้คุณได้เปรียบสามอย่าง หนึ่ง คุณฟังคนอื่นได้เต็มที่ เรียนรู้ได้เร็วกว่า สอง คุณไม่ต้องเสียพลังไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้ใครดู สาม คุณคุมเกมได้ เพราะไม่มีใครเดาทางคุณถูก และสุดท้าย ในวันที่คุณปล่อยของจริง มันจะไม่มีเสียงไหนในห้อง ดังเท่าเสียงของผลลัพธ์ที่คุณสร้างด้วยสองมือ จงจำไว้ว่า คำพูดไม่เคยเปลี่ยนโลกได้ จนกว่าการกระทำจะเริ่มก่อน เพราะสุดท้ายโลกไม่ได้จำคนที่พูดเยอะ แต่มักจำคนที่ทำให้ดูต่างหาก